Look, the light. Let's go.
เคสามพัดลมอยากได้
Cody, steer straight ahead.
Aye, aye, Captain.
อืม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  เงา อืม
Ah, let there be light.
อืมอืม เอ้ย ลื่น คนหล่อเนี่ยหล่อลื่น เอ้ยลื่นอีกแล้ว
อ่าอันนี้ก็ลื่นเหมือนกัน
อืม เงา โอ้
Whoa,
มาไม่ทัน
beautiful.
อืม
Whoa! Cool!
ไม่ได้ดูอะไรเลย
This must be the squirrel's history.
อืม
เกมเร็ว
เกมเร็ว เกมเร็ว
Is that supposed to be us?
แต่จริงๆก็ต้องดูแหละเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้
เอ้ยลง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 
อันนั้นก็รีบเกิน
อืมทางไหนเอ่ย แมว
Hey! <laughs>
ไปไหนล่ะทีนี้
อืมอืม
ไปนู่นเหรอ
นับแล้วก็ อ่า อ๋อนี่เพิ่งมา
Yeah!
อืมแล้วก็แมว แมว แมว
เออ
มีคนไม่ถึง อืม ปลาดุกยักษ์ปลาดุกปีศาจ
Big fella!
แมว
What the heck is that? Right, nature boy.
เออ
What do you call this?
เบียดมังกรกัน
Uh, it's a giant fish.
เดี๋ยวประตู
A fish that can fly?
Ah, looks like uh, looks like some kind of catfish.
And how does that help Us now?
Uh, well, well, catfish aren't dangerous.
It's big enough to eat us.
No, no, no. I'm getting a good vibe from this guy. Uh-huh.
Oh, it's moving. I think it's trying to throw us off.
No, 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 no. It's just swimming. It's what fish do. Just stay on its back.
อืม ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศสวยๆของตัวเอ้ยจะล่วงจะล่วง ยืนเหม่อไม่ได้อะล่วงอะ ง่าย
อาจจะมีอ่านให้ขี่
เออเอาไปหนึ่งสเต็ป
ดูหรือยัง
ดูอะไรอะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ จะเป็นหนังใช่ไหมเออ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นหนังแล้วมันเป็นภาคไทยหรือยัง
อ๋อ ไม่ครับของช่องคุณพันธ์อ่ะนะ
ใช่ใช่
อ๋อยังเลย ช่วงนี้ติด อาร์ อี อะดิ
คืออะไรบ้าง
Uh, Cody,
อาร์ อีสี่อ่ะ
is the plan to
พวกมัน
ยิง ยิงซอมบี้อ่ะ
swim right through that wall?
Uh, <laughs> no.
ตัวไหนอ่ะ
No, hang on.
ตัวที่เคยบอกว่าจะโหลดนั่นแหละ
This isn't my fault.
แล้วที่พี่เอกแกเล่นอ่ะอ่าพีอพาร์ตเมนต์อ่ะ
อ๋อ <coughs> ผมไม่เคยยิงกับซอมบี้เลย
Uh, you know,
อืมคุณน่าจะไม่
I am getting really tired of falling.
น่าคุณน่าคุณน่าจะไม่อยาก เล่นด้วยแหละ
Well, be grateful you're in good shape.
เพราะ มันก็มีบางฉากที่น่ากลัวด้วย
Oh, yeah?
I meant good shape in this world.
อืมถ้าอัดคลิปตอนก็เล่นด้วยนี่ไงจริงกรีดลั่นบ้าน
Oh, I see. So you're saying I'm in bad shape in my real body?
แย่
Oh, I didn't say that.
May, I am made of clay.
เล่นแบทแมนก็ ตายหลาย
Could you run, jump, and fall like this in
รอบอยู่
อืม
your real body?
แต่มันไปรู้สึกเสียงคนเบาลง
No.
Exactly.
วะ
So, enjoy it while it lasts.
ไม่รู้สิไม่ได้พูดดัง
อ๋อไม่ได้
<coughs> ละมั้ง
ไม่ได้พูดดังโอเค
ใช่
Hey, Cody, that looks like a shooting range.
ว้าวว้าว
ไอ้เขาดี
Hey.
แต่ปืนผมรู้ยังไงผมก็แพ้ผมก็ไม่เล่นละไปจะได้ได้ได้
แต่เด้อเด้อเด้อ
ได้ได้ได้
เด้อเด้อเด้อ
That looks like an elevator over there. We have to cross over.
ระวังหลุมนะ
Yeah, but
บอกว่าระวังหลุมนะ
ไม่ต้องวางไม่ต้องลงนะ
pit.
ได้ได้ได้
งานมีแบบนี้
เงี้ยว
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
อืม
Uh, where are we going?
Only one way out.
ต่อ
เมา
Up.
มันต้องยิงด้วยปะหลบอย่างเดียวเลยนะ
หลบหลบอย่างเดียว
ไม่จริงก็ยืนอยู่ตรงกลางแล้วกระโดดเอาน่าจะได้นะ
เออ เออ
เออไอ้เหี้ยโดนด้วย
วาย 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 วาย
โดนเร็วก็ไม่ได้
รวมเป็นหนึ่ง จบแล้วเหรอ
ไม่ได้วิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะ
Hey! The hive!
Yeah, I can see it! Let's clean up these stragglers.
แมวเมา เอาล่วง เพิ่งล่วง เพิ่งล่วงตกลงล่วงนานหรือเพิ่งล่วง
เพิ่งล่วง
ตกลง เพิ่งล่วงหรือล่วงนานแล้ว
พึ่งเมื่อกี้
อ่า
ล่วง อ๋อได้ไงวะกูยังงงเลย อ๋อได้ไงเย็ดเด็กมุกมุกยังไม่อันนั้นเลย
Whoa.
<laughs>
What is this place?
Uh, I don't know, but they look pretty angry.
Yeah, they do.
เป็นส่วนอย่างนี้ก็ต้องรอแล้วครับผม
อืม
Oh, are you ready for this?
Huh. I'm not sure.
Yeah, stupid question.
แมว
เรียกความสนใจกัน
อืมหลังคุณอะผมยิงให้แล้ว
เอาเหี้ยเอาโดนอ๋อสเก็ตก็โดนใช่ปะ แบงค์ไปหามึงละ
โอ้ย
มาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบัก แบงค์มาดูมุมกล้องกูเดียวบัก
ฮะ
บักเบลอเลย
ไหนอะ
น่ะดูดิทำถลายอ่ะ เห็นปะ
ไม่ผมเห็นปกติ
เหรอ
เออเออนี่นี่ถลายอันนี้อันนี้ถลายอันนี้ถลาย
บอส เนี่ยมันบอสมันอยู่นิ่งๆอ่ะ
แค่เหมือนมันถลายอ่ะ มันมันลื่น
ยืดยาวเลย
<laughs>
<laughs> ได้ดิอย่างนี้ก็ได้ เต็มเมื่อไหร่กูยิงแน่
ว้าวว้าว
เอื้อ
เนี่ย
<laughs> จบเร็วซะด้วย
จบเร็ว บอสบักอะ
ดีๆบอสก็ถลายเฉยเลย โคตร ไวเลย
Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a beetle. <coughs> I don't even like the wasps.
So why are you on their side?
I'm a mercenary. I fight for anyone who pays me with food and shelter.
What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae?
No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid in nectar.
Oh, okay. Well, uh, you know, the queen, she has all the nectar.
ด้วงเป็นมันสวรรค์แรดไปด้วย
Huh?
So if you help us take her down,
ปกติให้กิน อ้อยกับ กล้วยเอ้ย
you can have as much nectar as you want.
อ้อยกับกล้วยนะ
I can.
Yes,
ก็ตอน เด็กสวนเคยมีแบบรังรังอันนี้อยู่เลยอะรังด้วง
you can have it all.
Oh, yummy. Oh.
เยอะมากตอน
What? What are we waiting for? Come on, jump on.
ขึ้นมาแล้ว
อืมอันนี้ใครครอบควบคุมเนี่ย
Oh, here I go. Nectar!
โหลดมาขี่ม้า เนี่ย
Make it jump, Cody!
อืม
I'm trying!
เอ๊ะ
Hey, Beetle, slow down! Cody, slow him down!
I can't! And stop backseat driving!
Ugh, more down!
เงา
เราอยากเหมือนกันเนี่ย
Shoot them! Kill them, eh?
Stop backseat shooting!
โอ้ โอ้
โอ้
Oh,
โอ้
โอ้
nectar!
โอ้
โอ้
Yummy!
ทำไมตอนนั้นผมทำไมตอนนั้นคุณยิงโดนวะ
อืมไม่รู้อ่ะ เหลืออยู่สี่
มันยิงต่อเนื่องได้กี่นัดอ่ะ
สามนัดนะฮะ
อ๋อเหรอแปลว่ายิงมั่วๆไม่ได้ ผมว่าซัดมั่วเลยนะมันเลยเป็นหลอด
Is that nectar?
คือให้ออโต้ปะหรือยิงหมดแล้วหมดเลย
เออ มันรีให้ออโต้มันจะค่อยๆรี
Here I go. Nectar!
อ๋อถ้าไม่ถ้าถ้ายิงไม่หมดมันก็รีให้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย โดดเกี้ยวเล็งเป้าไม่ถูกเลยทีนี้โดดจึ๊บ
Whoa!
Hey, you better not get us killed if you want that nectar!
เงา
Nectar!
ตุ้ม
No! Still no!
ระวัง นะ
Shoot them! Nice one, May!
เงา นึกว่าว่าไต่ขึ้นไปข้างบนได้ใช่
ไม่ได้ เป็นรถไฟเหาะได้เลยเนี่ยไหนก็ได้
เฮ้ เฮ้ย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 
เอ้าอย่า กำลังเผลอๆเลยเอ้ย
เงา
เกือบ
อย่าเผลออย่าเผลอ
Hey, Beetle! Uh, we're running out of tree!
I got this. I believe!
I believe I can fly
I believe I can fly
เพื่อ แบบปั๊มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เครื่องบินจะตก
ไม่ได้ไม่ได้เครื่องบินจะตกแล้วตกแล้วแหละ
ตกแล้วอะ
ไม่จ่ายตกแล้ว
Oh, come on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 .
คิดว่าตกไปจะตายปะ
อืมไม่รู้สิแต่
แมลงน่าจะไม่ตายง่ายนะถ้าไม่โดนน้ำ
เปลือกมันก็แข็งอยู่นะ เปลือกมันแข็งอยู่นะ
Listen, we know you're not the real queen.
Yeah, you're a robot.
Liars! I'm the Supreme Wasp Queen!
ว่าต่อเหรอไม่ใช่ผึ้งหรอก
Exactly! Attack!
ก็ต่อ
Smash them, my soldiers!
ยิงค้อนหน่อยก็ได้นะ
How annoying! Your useless sap tickles!
อือหือ
Don't listen to her. We're slowly chipping away.
Run, you pest! Oh, it
อือหือ
นะ
ตรงตูดเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ยิงโดนแขนก็ยังโดนเลยแบบยิงโดนตรงไหนก็ยิงซ้ำตรงนั้นก็ได้ <laughs> เลือดลดเปล่าอ่ะ
มันก็จริง
อ่าอ่าไม่เขาไม่ได้เล็งผมหรอกนะนะลองยิงแขนเขาดูดิแขนมันจะเยอะ
เต็มตัวโดนตัวบอกเลยเต็มตัว
ก็จริง
<laughs> อ่า ว้าวไปแล้ว
เออเลยไปด้วยดิรีบ อืม รีบตรงนี้อ้าวไม่เป็นไร อืม
ว่า โดนอะไรเอ่ย
โอ้ย กลับไปโหมด easy ป่ะนี่ทำไมรู้สึกง่าย
ว้าว เครื่องบิน ทิ้งระเบิด ว้าว
ไม่
สี่ลูกเลย
Shields, swords, and now this?
บึ๊บ บึ๊บ เลยเกือบ
เออเออเออ อืมจริงๆ
อ๋อใช่
ตูดเอาตูด
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้มาทางมาทาง
เมื่อกี้พูดอะไรแปลกๆเลย มันมันฟังดูแปลกๆเอาตูด
โคตรแปลกเลย อืมอืมรอให้รอให้เออเกือบ
ก็โล
ดีเลยดีเลยเออ
ตอนนี้เต็มเลยฮะ
โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนที่กัน เปลี่ยนไม่ได้ด้วยดิยิงให้หน่อย ยิงโล่ให้หน่อย
ฮะ
ไม่ทัน อะไรอยู่เครื่องบินมาอีกแล้ว
เครื่องบินเอ้ยไม่ทันไกล
ระเบิดกันไกลอยู่
ระเบิดกันไกล โอ้ตุ้ม ไม่ติดติด โอ้ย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 โดนลุม โดนแซนด์วิชเลย
แตกแล้วเนี่ย
เออ เออเออเออ เออ เออ นะ อืม นี่ต้องยิงเอ่อ โซ่
Barely holding on.
Time to seal the deal.
เงา
มันเปลี่ยนทิศทางยังไง
กดพุ่งครับกดพุ่ง กดพุ่งแล้วสลับอีกข้างหนึ่ง
เออพวก
ไว
เฮ้ย
โล่ยิงโล่ให้หน่อยยิงโล่ให้หน่อยเออ
อ่าเดี๋ยวเราเลยให้แป๊บหนึ่ง
เออ
โอ้ไม่ได้เชือก
ยัง
อะไรอะไรเป็นยาง
Reloading
อะไรเป็นยางยิงหมดยิงหมด ยิงหมด ยิงหมดเลยยิงให้หมด ยิงให้หมด
Reloading
มาไม่โดนหรอกมาโดนมาโดน
เฮ้ย เดี๋ยว
เอื้อ อ๋อไปต่อ ไปต่อ
นายยังไม่ทันนิดอีกนิดอีกนิด
ราชนีตัวแตก
เมื่อกี้ข้างหลังมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นิโคตินเหรอ
What the? Are you? Oh, look, it's a little bumblebee.
Oh, she's actually really furry and sweet.
ผึ้งตัวเล็กแต่เมื่อกี้ทำไมว่าราชินีตัวต่อ
No, no, no! I am the
หรือผึ้งกับต่อไม่ถูกกันนะเปล่า อันนี้น่าจะเป็นตัวต่อไหมอ่ะตัวต่อทหารคือตัวต่อส่วน
ทหารคือตัวต่อส่วนคนที่ตัวที่ขับหุ่นยนต์เป็นผึ้งฮะ
อ่า
ก็คือเป็นสายลับของพวกกระรอกก็แหละ
อืมผึ้งกับต่อไม่ถูกกัน
แต่มันแปรพักเนี่ย
อ๋อ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ ตรงบนถังอ่ะ
แปรพักให้อะไรอ่ะให้ให้ให้แบบ เขาเรียกอะไรนะให้ให้ให้ผึ้งให้ให้เขาเรียกอะไรให้ตัวต่อไปเอาน้ำผึ้งมาให้ครับแบบ
ใช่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 
Shoot the nectar tank!
ว่าอยู่ทำไม ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆก็ว่ามี <coughs> มีน้ำผึ้งแต่ว่าเป็นตัวต่อ